ค่ะเพื่อนๆ มาชมสวนที่ภูเขากันค่ะ ว้าวสวย ดอกอันนี้ที่บ้านเราก็มีนะ แต่ว่าสวนสวนบ้านแม่แหม่มมันไม่เหมาะเพราะว่าแดดมันเยอะเกิน เขาไม่ได้ชอบแดดมาก
สามสิบนาทีก็สี่สิบห้านาทีหกสิบนาทีก็
สามสิบ
ก็เป็นตามตามไปสินะ
อ่า
อันนี้สามสิบพอไหม
สามสิบก็พอ <laughs> ป้าโนอะคนสวย
หนึ่งชั่วโมง
<laughs> เขามีคอร์สให้เลือกนะว่า สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที หรือว่าอยากจะเดินหนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ เราเอาสัก สามสิบ ก็พอ เพราะเดี๋ยวเราเดินไปที่อื่นด้วยนะ นี่ค่ะ โอ้โห ดอกไม้เต็มเลย ว้าว อันนี้เขาเรียกดอก ดอกกุหลาบพันปี อืม
来れるかな。
<laughs> โอ้ยตรงนี้สวย เนี่ยพอลูกขึ้นไปข้างบนมา เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ เร็วเร็วเร็วสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดู ว้า ว้า โอ้ยสวยมากเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูค่ะกุหลาบพันปีมีสีขาวด้วยนะ สวยเนาะ พอลูกไปนู่นแล้ว โหคนสวย คนสวยรอหน่อยค่ะ คนสวย คนสวยอยู่ไหนคะ หืม ไปถูกหรือเปล่าคนสวย
いや、いい。
โอเค <laughs> แม่เจ็บจังเลย พ่อ โอ้ฟูจิโนะฮะ หอมมากเนาะอ่ะ
藤の花の匂いだな、これ。
โอ้ อุ้ยหอมอะไรขนาดนี้น่าปลูกเลยอ่ะ เนาะอ่ะ ปลูกที่บ้านไว้สักกระถาง
ほら、白富士って書いてあるよ。白い富士だよ、やっぱり。
เออ
白い富士なんて大体紫だもんな、この辺。
โอ้เพื่อนๆหอมมากกลิ่นเหมือนแบบดอกแก้วดอกอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นจะแบบเย็นๆน่ะ
นาทีは下りコース。
เออ
涼しい。
頂上まで、頂上までさんばいかな。
ฮะ
さんばいさんぼんだな。
涼しいね。
ほら、どうする？
มีแรงขับรถไหมล่ะ
ขับรถสิ
อุ้ยแม่อยากถ่ายตรงนี้สวย ถ่ายให้หน่อย ตอนแรกอะเราเลือกคอร์สสามสิบนาทีใช่ไหม แต่พอมาถึงตรงนี้มันสวยอะก็เราก็เลยไปคอร์ส หกสิบนาที โอ้ยแม่แบบชอบจังแบบนี้
ごキロぐらいある。
เมื่อกี้นี้อุ้ยแม่ไง ล้ม <laughs> เราถามว่าเอาหมามาได้ไหมเขาก็ไม่ตอบ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ไม่เจอขึ้นไปนะมา
หรอ นู่นตัวเมืองอยู่ตรงนู้น โอ้ยถ้าพี่จีมานะ พี่จีน่าจะชอบมากเลยเนี่ย
ใช่สิ
เย็นสบายมากเลยค่ะ เอ ถึงแล้วค่ะจุดชมวิวข้างบน
นั่นน่ะมาเฮ้ยกินนั่นน่ะ
ฮะ
ยังสิ
ยังไม่ถึงเหรอ
这个是你啊，矢印矢印だ。
อ๋อนี่พ่อมีเครื่องสำหรับคนหัวใจจะวายช็อกด้วยเนี่ย เอ เอ อาร์ ดี เนี่ย อ่ะยังไม่ถึงเหรอ
ต้องกลับไปทางทางนี้นะ
อ๋อ <laughs> เฮ้ยตรงนี้วิวสวยจัง แม่อยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ
เสื้อนี่สิอยู่เสื้อมันสีเนี่ย
สวย เอ้ยอันนี้ก็สวยชอบ นี่ค่ะวิว เออสวย
なんか富士山みたいになってある。
จูงมือลูกไปละ ทิ้งเมียเลยเดี๋ยวนี้ โอ้โห ทิ้งเมียเลย เฮ้ยแต่ที่นี่บรรยากาศดีจังเลยค่ะ แม่แหม่มชอบเสียดายนะ ไม่ได้เอาพี่จิมา โอ้สีม่วงสวยจังเลยเนาะ ดูค่ะปลาคงมีนักท่องเที่ยวมาให้ พอมีคนมาโอ้มาเลย ไงอะลูก แม่ไม่รู้ว่ามันมีมีปลาเนี่ย ไม่รู้อะสิ อุ้ยกินมือแม่เลยเหรอน่าดูสิ
ไม่ใช่ครับ
魚がね、の手を噛んだ。
แม่จับได้นะเนี่ย เนี่ยจับได้นะเนี่ย อะไรอะลูกไงคะ <laughs> ตัวนี้จับแล้วนะ ไงอะ จบคอร์สแล้วค่ะ แล้วก็เดินลงมา อุ้ย เนี่ยค่ะ เรามาเช้า ชอบจังเลยค่ะ ที่นี่ เดี๋ยวแม่แหม่มลงพิกัดไว้ให้นะคะ มาเดินเล่นกัน ค่ะ พี่น้องเขานอนแบบ โอ๊ย น่ารักจังเลย พี่จีนี่รักน้องจังเลย ดูสิหลับพริม ที่บ้านนะคะ ก็จะชอบเที่ยวธรรมชาติชนบทญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ